นะครับ ส่วนอัลบั้มต่างๆนะครับที่แต่งออกมานะครับที่นำไปร้องต่างๆนี่แหละนะครับ ไม่มีขายนะครับผู้ฟังผู้ชมครับ เพราะอะไรนะฮะไม่มีขายแต่ว่าถ้าอยากจะได้นะครับ ก็มีแจกอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
ครับมี
แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
หมดแล้วครับจริงๆแล้ว
<laughs> ยอดแจกเร็วมาก
โหระพาเนี่ยทำด้วยความไม่คาดหวังอะไร
ครับ
ทำขึ้นมาแค่100แผ่น100แผ่นจริงๆนะครับแล้วก็
อืม
แจกไม่ใช่ว่าเดินแจกสเปะสปะนะฮะก็คือแบบ
ครับ
อยากให้คนที่รักโหระพาจริงๆที่คลุกคลีที่แบบอยากจะได้ผลงานของพวกเราจริงๆเงี้ยบางคนก็เดินมาขอแผ่นขอด้วยความแบบอยากได้จริงๆเราก็ให้หรือว่าเพื่อนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราไม่อยากเห็นผลงานเราไปอยู่ตามถังขยะ
อืม ครับ อืม ครับ
ตาม ข้างถนนที่เขาเฟี้ยงทิ้งมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่อยากจะไปเดินยัดเยียดให้ใครอยากให้คนแบบ แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องการให้คนเดินเข้ามาหาก็คือแบบอยากให้ ได้งานของเราจริงๆรักงานของเราจริง
เหมือน ตอนแรกเราไม่ได้คาดคิดไว้เลย
ครับ
ว่าเอ้ย จะมีคนอยากได้
อืม
เริ่มแรกเนี่ยคือทางพี่ๆเขาสั่งมาว่าต้องรีบส่ง
ๆใช่
ครับ
เพลงเข้าคลื่นนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
รีบส่งเพลงเข้าคลื่นแล้วเราส่งเพลงเข้าคลื่นคลื่นต้องการแค่แผ่นเดียว
ครับ
ซึ่งเราทำไม่ได้แผ่นเดียว
ใช่ใช่ใช่
เออ
ทางคอมก็ไม่ทำให้แน่นอน
ต้องทำ100แผ่นขึ้นเลยอ้าวร้อยก็100แผ่น
ก็ไม่ปั๊ม100 แผ่นขึ้นไป ก็เลยคิดว่า
อืม
ทำ100แผ่นแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ให้เพื่อนๆกันก็ได้อะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
ครับ
ไม่คิดว่าพอทำมาปุ๊บอ้าวนั่นก็อยากได้นี่ก็อยากได้โอ้
ครับ
ครับ
กลายเป็นแบบว่า คือเรามองทีเรามองถึงคนที่รักเราไป
ครับ
ใช่ใช่แล้ว
จริงที่เรามองว่าโทรมาจากชลบุรีเลยส่งให้พี่หน่อย3แผ่น
ครับ
จะเอาไปทำไมนะ อะไรเงี้ยบางทีเราเห็นหน้ากันทุกวันจนชินที่เรามองข้ามว่าเฮ้ยเขารักเรานะแต่เราไม่รู้ว่าเขารักเราดิ
ครับ
อย่างเขามีแฟนเพลงของคลื่น95เป็นแฟนคลับคลื่น95
ครับ
เขาก็ติดต่อมาทาง ดีเจ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ขอแผ่น
อืม
เพลงผมนี่แหละ
ครับ
เขาก็ถามว่าจะขายไหมขายเท่าไหร่หาซื้อได้ที่ไหน
อืม
ผมก็ วันนั้นเลยผมก็ออกไปเลยผมก็ขอเบอร์โทรจากเขามา
ครับ
โทรหาเขาเสร็จขอที่อยู่ขออะไรเสร็จปุ๊บรีบออกไปส่งให้เขาเลยดีใจจัดมีคนขอแผ่น
ครับ
ถามเท่าไหร่พี่โอ้ฟรีเอาเลยครับค่าจัดส่งเท่าไหร่
ส่งข้ามจังหวัดกันเลยข้ามจังหวัดกันเลย
ค่าจัดส่งแถมให้อีกต่างหาก นะฮะโอ้นะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะหลัง
เป็น